สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้สิพาทุกคนเฮ็ดขนมมัน มันสำปะหลังทุกคน ก่อนอื่นก็ให้ละลายน้ำแข็งก่อนเนาะ ร้านเอเชียจ้าทุกคน ส่วนผสมก็มีกะทิ น้ำตาลทราย เกลือจ้า แค่นั้นทุกคน บ่มีหยังมากมายจ้า ซอย หั่นๆ หั่นๆ ซอยๆ จ้าทุกคน แล้วก็ปั่นทุกคน ปั่นมันบด คือเฮ็ดขนมมัน มันฝรั่งสิ ขนมมันจั่งซี้ล่ะจ้าทุกคน ขนมมัน 5 นาทีอิหยังซี้ล่ะ แต่ว่าได้เป็นมันอันนี้มาเนาะ มันสำปะหลัง อยากกินขนมมันน่ะจ้าทุกคน เป็นนึบๆ นึบๆ เนาะ แต่ว่ายายหวีสิบ่นึ่งดอกจ้าทุกคน ยายหวีสิใส่เตาอบจ้า เตาอบ โอเคเนาะจ้า บ่มีหยังมากมาย ขนมมันในต่างแดนน่ะจ้าทุกคน อยากกินก็ต้องเฮ็ดเองเบิดเนาะ เดี๋ยวยายหวีขอละลายอันนี้ก่อนเนาะ จั่งมาหั่นแล้วก็มาปั่นจ้าทุกคน โอเคจ้า จ้าทุกคน ยายหวีปั่นแล้วเนาะ ปั่นแล้วนี่จ้า ลืมถ่ายแม่พี่น้อง ปั่นละเอียดละเอียด ยายหวีสิเอาเข้าเตาอบจ้าทุกคน ยายหวีใส่ไปก็มีแต่กะทิทุกคน กะทิ ยายหวีกะเอาเด้อทุกคน บ่ได้บอกว่ากล่องส่วนผสมน้ำหนักกรัมประมาณนี้เนาะ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือไปหน่อยนึงจ้าทุกคนนี่ ปั่นเรียบร้อยเด้อจ้าทุกคน สิเอาเข้าเตาอบจ้า ตอนแรกว่าจะนึ่งทุกคน เข้าเตาอบมันคงจะหอมกว่าเนาะ แม่นบ่ ทุกคนว่าบ่ จ้า นี่ล่ะ ได้ประมาณนี้ เครื่องบักฟอมอยู่นะทุกคน อีกซุมหนึ่งยายหวีต้มเชื่อมจ้า เพราะว่ามันเท่าใดวะ โลหนึ่งได้มั้งทุกคน 7-8 ยูโรแหม มันเป็นมันสำปะหลัง อยากได้มัน 5 นาที ซื้อมาผิดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮาก็รอเบิ่งก่อนจ้า ยายหวีสิเข้าเตาอบประมาณ 180 200 เนี่ยจ้าทุกคน ประมาณ 30 นาทีได้เนาะทุกคนเนาะ นี่จ้าทุกคน ยายหวีใส่ในงาขาวงาดำลงไปนำทุกคน เพราะเฮาไปอบเนาะ จ้า เดี๋ยวมารอเบิ่งกันจ้าว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ขนมมัน อันนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วทุกคน เชื่อมเสร็จแล้วยายหวีรอทำกะทิจ้า ยังบ่ได้กินเทื่อ รอพ่อใหญ่เดลิกลงมาจ้า จ้า เข้าเตาอบจ้า ไฟ 200 ละทุกคน ประมาณ 20 หรือ 30 นาทีนี่ล่ะ จ้าทุกคน เรียบร้อยจ้า Hast du vergessen mit den hier, wie heißt das? เรียบร้อยจ้า ขนมมัน ขนมมันสำปะหลังทุกคน มืดมืดพี่น้อง 3 โมงกว่า ขนมมันสำปะหลังจ้า ยายวีอยากกินทุกคน บ้านเฮานึ่งเนาะ เดี๋ยวโมเมนต์ บ้านเฮานึ่งเอาจ้ะ แต่ว่ายายวีก็อยาก คือแข็งสิบ่ล่ะทุกคน แล้วก็เฮาก็อยากนึ่งเนาะ เฮาก็อยากนึ่ง แต่ว่าอบก็หอมดีจ้ะทุกคน ว่าเต็น What passiert? Ja. เฮาก็อยากอบจั่งซี้ล่ะทุกคน ทันได้ซีมเนาะทุกคน เข้าเตาอบประมาณ 40 Minuten เนาะเดี๋ยวเนาะ
Ja.
40 Minuten I still not take photo เลยเดียว ขนมมัน Cannot เดียว cannot. Moment, Moment, 2 Minuten noch ค่ะ จ้าทุกคน ขนมมันอันฝรั่งเนี่ย เดี๋ยว อ่ะ ขนมมันฝรั่ง ซีมพ่อใหญ่เดลิกซีมจ้าทุกคน Nur test เดียว I go get another one. มันเชื่อมยายวีกำลังอุ่นอยู่จ้า สิเอากะทิโรย ให้พ่อใหญ่เดลิกซีมก่อน You want to taste what เดียว เยี่ยมหมูตุ้ย เออ เป็นอยู่ทุกคน ได้อยู่จ้านี่ กรอบๆ ขนมปีเดียวเดียว โอเคนะ
Yes, sieht gut aus, ja.
อร่อยทุกคน อร่อย ขนมมันสำปะหลังทุกคน ขนมมัน 5 นาที มันสำปะหลังเอาแต่ทุกคน อร่อย Ich habe nicht so süß gemacht, der. Die andere süß, die andere süß จ้า จ้า นี่ทุกคน อันนี้มันเชื่อม มันสำปะหลังเชื่อมจ้า มื้อนี้เมนูมันทุกคน <laughs> ซุปมาม่ากับพ่อใหญ่เดลิก มาม่าใส่ชีสจ้าทุกคน มื้อนี้ จ้า เฮ็ดกินง่ายๆล่ะจ้าทุกคน เนี่ย อร่อย โอเคนะจ้า ได้อยู่ทุกคน เป็นอยู่จ้า แต่ว่ามันแบบอบมันแซ่บเนาะ ขนมมันฝรั่งแบบอบจ้า อร่อยทุกคน อร่อยมากเลย เนาะเดียวเนาะ Lecker เนาะ
Yeah, it's good.
เออ แซ่บทุกคน หามาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินจ้าทุกคน อร่อยมากเลย แซ่บทุกคน ได้อยู่นะ Ein bisschen hart, aber okay, dear. Warum I not make long time? Lecker, dear. ผสมกากบักพร้าวไปนำจ้า กากบักพร้าวของคนเยอรมันจ้า โอเคเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้า สวัสดีจ้า